Happy birthday to you นะ
อืม
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สี่สิบสี่
อืม วันเกิดทั้งทีต้องมีของขวัญไหม
ไม่ต้อง
เอาเถอะน่า วันเกิดทั้งทีปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะ
อืม
เราไปซื้อของขวัญกัน
เออไปอยากไปก็ไป เดี๋ยวพาไป
Happy Birthday คุณสามีค่ะ วันเกิดทั้งทีเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปซื้อของขวัญกันนะคะ แต่ก่อนไปก็ขอไปทำธุระก่อน ไปธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็เดี๋ยวต้องแวะไปธนาคารกสิกรไทยอีก พอดีว่า เคแบงก์ ของแว่นนะมันใช้งานไม่ได้ หยุดให้บริการชั่วคราวเนาะก็เลยต้องไปที่สาขา มื้อนี้อากาศร้อนเนาะ เกิบก็กาวหลุดทุกคนเดี๋ยวต้องซื้อกาวมาติดใส่ ว่าจะซื้อคู่ใหม่ก็ยังถูกใจคู่เดิมอยู่ อยู่ธนาคารนานเลยค่ะ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าจะได้ออกมา อ๋อแล้วก็เข้าไปธนาคารแรกค่ะทุกคนกดบัตรคิวไม่เป็นบ้านนอกไหมอะต้องถามคนอื่นว่าพี่คะกดบัตรคิวยังไง เพราะว่าสามีเอารถไปจอดแล้วก็บอกแว่นไปกดบัตรคิวก่อนนะแล้วเราก็ได้เวลามาซื้อของขวัญวันเกิดกันค่ะ สามีก็ทำเป็นชี้มาร้านนี้ พอเข้ามาแล้วก็ทำท่าเลือกก่อนนะทุกคน เราก็ต้องบอกสามีว่าเลือกเฉยๆไม่ซื้อหรอก สามีบอกเอาเถอะนะซื้อให้ไอเราก็ทำเป็นเกรงใจก่อนนะทุกคน พอดูราคาเท่านั้นแหละค่ะทุกคนตกใจ พอสำหรับแว่นมันก็แพงอยู่ เดี๋ยวขอไปดูตัวอื่นก่อนอู้มีแต่ตัวแพงๆทุกคน แต่เอาจริงๆนะแว่นชอบร้านแบบนี้มาก เพราะว่าพนักงานไม่ยืนเฝ้า เพราะว่าถ้าพนักงานยืนเฝ้ามันก็ดีอีกแบบหนึ่งเพราะถ้าไม่ยืนเฝ้าเลือกได้เต็มที่ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ถ้ายืนเฝ้าก็รู้สึกเกรงใจ บางทีเขาเลือกเยอะแล้วเขาไม่ชอบนะทุกคนเขาก็ต้องได้ซื้อเพราะว่าเขาเกรงใจ แต่ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่เลือกนานนะทุกคน แต่ยูนิโคเลือกไปเลย เลือกทั้งวันก็ยังได้เลย พนักงานไม่ว่าหรอกแต่เราอาจจะเหนื่อยอะดิ
และเลือกเยอะก็อายเขาค่ะ คือเป็นคนที่บางครั้งก็เลือกเยอะบางทีก็เลือกไม่เยอะ ถ้ามีงบเยอะเห็นถูกใจก็เอาเลย แต่ถ้าไม่มีเงินแต่ว่าอยากได้นะ ก็คิดนะคิดแล้วก็คิดอีก เพราะว่าซื้อไปบางทีก็ไม่ถูกใจค่ะ ตอนเลือกนะถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์พอเราก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปแหละ ชอบช้อปปิ้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรพวกนี้ อยากมีงบช้อปปิ้งสักหนึ่งล้านบาทด้วยวันนั้นคงจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดแต่ความเป็นจริงคือหนึ่งพันก็ยังยากหรือจริง ๆ ของมันไม่ได้แพงหรอกเราเองที่จน แต่ว่ากิเลสนี่เยอะเหลือเกิน
ดูซิทุกคนเข้าร้านนู้นแล้วก็ออกร้านนี้ไม่ถูกใจสักที นางบอกว่าถูกใจทุกตัวแหละ แต่ว่ามันแพงอ่ะ ส่วนผมนี่ก็มีหน้าที่ถือของเดินรอ นี่พาแม่มามาช้อปปิ้งก่อนเดี๋ยวลูกโตนะอ๋อเหนื่อยคูณสองเลย อ่ะอ่ะช้อปปิ้งเหนื่อยแล้วแล้วก็มาซื้อมังคุดเกษตรกรกันดีกว่าอ่ะกลับมาที่ร้านเดิมแล้วดูตามไม่ทันเลย นี่ก็ถามอยู่นั่นแหละว่าตัวนี้สวยไหมตัวนั้นสวยไหมสวยทุกตัวล่ะค่ะที่รักที่รักใส่อะไรก็สวยทั้งนั้น แต่ว่าก็ยังเลือกไม่ได้สักทีเผลอแป๊บเดียวแวบไปแวบมา คือเฝ้านางแบบไม่ให้คลาดสายตาเลยทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนางหาย นางบอกว่าอยากได้อยู่ แต่ว่ามันแพงไม่เอาหรอก แต่ว่าก็เลือกเลือกแล้วก็ลองลองอยู่นั่นแหละเนี่ยจะไม่เอาจริง ๆ ใช่ปะดูซิเดินไปเดินมาจนตาลายหมดแล้วอ่ะอยู่ไหนแล้วนั่นล่ะโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เดินเร็วจริงๆเลยเชื่อไหมว่าพาไปช้อปปิ้งน่ะไม่ต้องกินข้าวกินน้ำทั้งวันก็ได้เขาอะได้แต่ผมนะหิว สรุปจะเอาไหมเนี่ย นางบอกของมันแพงก็ต้องเลือกให้มันถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน เพราะว่ามีงบจำกัด อ่ะ เลือกไปเลือกมาชุดนี้ก็อยากได้ ชุดนั้นก็อยากได้ อ่ะ เลือกไม่ได้สักที สามีเลือกมาให้ละ เอาไปเลย ของลดราคา แต่ผมไม่รับถุงนะ จ่ายเงินแล้วก็เก็บเลย เพราะว่าผมขี้งก ซื้อเสื้อหนึ่งร้อยหนึ่งพันจ่ายได้ แต่ของงกค่าถุงสักหน่อยสองบาท จะได้ประหยัดลง อ่ะ ไม่พอนางบอกขอซื้อคลิปซะหน่อย เดี๋ยวก็จะพากลับบ้านแล้วซื้อเสร็จนางก็ชวนกลับเลยอ้าว
พอ ไหนว่าจะซื้อของขวัญให้ผัวไง
บอกตอนไหน
อ้าวก็วันเกิดผัว
ไม่ได้บอก บอกว่าไปซื้อของขวัญ ก็ไปซื้อของขวัญให้เมียไงวันเกิดผัวก็ไปซื้อของขวัญให้เมีย
วันเกิดผัว ซื้อของให้เมีย
ก็ไปด้วยกันอ่ะ อืมได้เห็นเมียซื้อให้ผัวว่าเมียก็ซื้อของขวัญให้เมีย ของขวัญ ของขวัญอะไรไม่ได้พูดนะว่าจะซื้อให้ผัวนะ